สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหา ผู้ที่ติดตามผมทั้งใหม่และเก่า ก็โอเคครับ วันนี้ก็เริ่มดีขึ้น สุขภาพเหลือแต่ไอ แต่ ธรรมะก็ ยังต้องเดินหน้าต่อไปวันนี้มีเคส ช่วยพระรูปหนึ่ง ท่านอยู่ทางสุโขทัยท่านติดต่อมา หลายวันแล้วแหละตั้งแต่ผมไปอีสานก็ เพื่อจะให้ผมปลดล็อกให้ นะฮะ ก็เดี๋ยวก็ น่าจะนัดกันไว้วันนี้หลังเที่ยงแล้วก็ เดี๋ยวก็ลงไปใต้ อีกทีหนึ่ง เพื่อไปบรรยายธรรมแล้วก็อาจจะไปช่วย <coughs> ลูกศิษย์ใหม่ที่ท่านอยู่ทางใต้ทางสุราษฎร์นะฮะเพราะผมจะลงไป สุราษฎร์ด้วยจะไปเที่ยวเกาะสมุยแล้วจะไป เบตงนะฮะ ก็โอเคเรามาเข้าเรื่องธรรมะกันเลยดีกว่า อาตอนนี้ก็ ก็มีลูกศิษย์ผม ที่ใกล้ชิดก็คุณกันธนัทกัน กันธนัทก็ เธอก็ มี <coughs> โอกาสที่จะทำคลิป แต่ก็ยังไม่ได้ทำหรอกก็คุยปรึกษากับอาจารย์อยู่ว่า จะกลับไปอยู่ ต่างจังหวัดแล้วก็น่าจะมีเวลาที่จะทำคลิป แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้เธอทำคลิปกับผมคู่กับผมก่อนคุณกันธนัทเนี่ยเคยออกคลิปกับผมครั้งหนึ่งเป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดผมนะฮะ แล้วก็ได้ส่งเสริมธรรมะอาจารย์ก็ คือเธอรู้แจ้งเห็นจริงแล้วแล้วก็ทบทวนธรรมะอาจารย์ไว้เต็ม แล้วครับเข้าใจแบบ แบบ หมดเยื่อแล้วฮะ ก็จะทีนี้ก็เหลือการที่จะมา ทำคลิปถ่ายทอดธรรมเป็นกำลังเสริม ช่วยผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปกับเธอก่อนที่เธอจะกลับอีสานนะฮะ ก็ ผมจะ <coughs> เริ่มต้นธรรมะเลยเนาะโอเคมีคนตื่นรู้มากมายฮะ ในยุคนี้นะฮะ อ่าแต่ไม่มีคนกล้าออกมาสอนมาแสดงธรรมเพราะเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงจะสอนยังไง นะฮะ คนมันหลงตำราหลงศรัทธาหลงสมมุติเพราะธรรมะมันเหนือสมมุติ สอนได้เฉพาะเขาโคนี่แหละปัญหาของมันฮะ ผมเคยมีเพื่อนที่รู้จักกันไม่ใช่เพื่อนไม่เชิงเพื่อนหรอกเป็นสายธรรม ก็ไม่ได้รู้จักโดยตรงรู้จักจากลูกศิษย์เป็นพระที่จบกิจไปแล้ว ก็แกก็ไม่กล้ามาสอนธรรมะฮะ ก็คือไม่รู้จะสมมุติภาษาอะไรมากลัวจะสอนคนผิดกลัวติดวิบากเนี่ย เพราะ ธรรมะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะถ้าไม่ ตรัสรู้รอบจริงๆถ้าไม่ช่วยคนได้เหมือนพระพุทธเจ้าจริงๆ เขาจะไม่กล้าที่จะเอาธรรมะนี่มาล้อเล่นนะฮะมันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ครับ อ่า โอเค ผมจะบอกว่า ธรรมะมันก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอกสำหรับคนอย่างผมเนี่ยเพราะว่าผมแจ้งทั้งหมด คือตรัสรู้ธรรมน่ะไม่ใช่เฉพาะตัวเองนะฮะตรัสรู้รอบ แล้วสามารถไล่ฐานจิต ฐานสติปัญญาระดับ ระดับของผู้ที่ผมจะช่วยชี้หนทางได้ ผมมีความสามารถพิเศษตรงนี้ <coughs> ผมจึงบอกว่าเนี่ย ใครที่เข้ามาหาผมเนี่ยไม่ทิ้งผมไม่หนีจากผม มาแบบเอาใจมาตรงๆเลย ยอมสยบให้อาจารย์แล้วเชื่อมั่น ในตัวอาจารย์ต้องฟังให้ก่อน อย่าตัดอย่าเพิ่งตัดสินใจที่จะเข้ามาหาผมนะต้องฟังให้แน่ใจก่อน ฟังหลายๆที่ควบคู่ เทียบเคียงให้มันแทงใจก่อน แล้วตามคลิปผมไปตลอดนะฮะ อืมแล้วคุณจะ ไปแบบเด็ดขาดนะ ไม่มีหลงทางผมจะบอก เพราะประสบการณ์ของผมมันแน่น ประสบการณ์มีอยู่สองแบบ ถ้าทำควบคู่กันยิ่งดี หนึ่งนะผมเน้นเลยฟังจนตื่นรู้ จนสติมันม้วนเข้าไปข้างในอ่ะ จนมันแยก แยก รูปแยกเวทนา อ่าแยกสัญญาแยกสังขารได้เนี่ยอันนี้ยิ่งช่วยง่ายผมเวลาผมปลดล็อกนี่ปึ๋งเดียวอ่ะ อ่าถ้าใครฟังแบบนี้เป็นสัมมาล้วนๆฮะ ฟังจนตื่นรู้เหมือนพระ ณรงค์กล้านรงค์ฮะฟังผมคืนเดียวตื่นรู้เลย งงตัวเองเลยอยู่ๆรู้ตัวทั่วพร้อมอ่ะจะหยิบจะจับอะไรจะทำอะไรโอ้กายกับใจมันคนละอันเลย เห็นไหมฮะธรรมะมันศักดิ์สิทธิ์แต่ต้องฟังให้เป็น ต้องทำวิธีตามวิธีที่ผมสอนนะฮะ อย่าไปคิดตามโน้มเข้ามาภายใน อ่าให้มันมีสติสมาธิในการฟังมันจะเข้าใจตอนไหนช่างมัน มันแวบเดียวแค่นั้นแหละเวลามันเข้าใจสติมัน มันปุ๊บเข้าไปเลย ไม่ต้องไปอยากหรอก อ่า คำสอนพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรมากครับผมคัดสรรมาอย่างดีแล้วนะฮะเพราะผมเป็นตัวแทน ใครจะว่ายังไงก็ช่างผมไม่สนในพวกกะโหลกกะลาเนี่ย อืม นะฮะ ผมสอนธรรมะแบบเหนือสมมุตินะฮะแล้วก็เหนือรูปลักษณ์ไม่ต้องสร้างภาพ เอาตัวตนจริงๆเนี่ย เพราะว่า ไม่ต้องไปสร้างภาพสร้างอะไรให้คนแบบมาหลงไหลในสมมุติหรอกเอาความเป็นจริงเนี่ยเอาแต่แก่นธรรม เข้ามาบรรยาย คำสอนพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรมากครับมีอยู่สามด่านนะฮะ ด่านแรก ออกจาก อารมณ์เพลิน อ่า ในครอบครัวเนี่ยกับเพื่อนร่วมงานอารมณ์การดูหนอกดูหนังหรือคุยสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้คุณต้องวางคุณต้อง เข้าสู่ความสันโดษก่อนเบื้องต้นนะฮะ ด่านแรกสันโดษ สมถะสมถะที่ตัวคุณเองไม่ใช่สมถะของผมไม่ใช่ไปบวชอยู่ตามวัดตามวานะ ไม่ใช่เอาตัวตนไปอยู่สถานที่ที่วิเวกอย่างนั้นนะวิเวกภายในอยู่กับตัวเองให้มากๆนะฮะ ลดละสังคมทางครอบครัวแล้วก็ ข้างนอกบ้านนะฮะด่านนี้คือด่านแรก ต้องออกจากอารมณ์เพลินทางโลกให้ได้เสียก่อน การละอารมณ์เนี่ย อ่าตัวเนี้ยเป็นเบื้องต้นเลย <coughs> คืออาศัย การการการละอารมณ์ความเพลินทางโลกให้ได้เสียก่อนก็คือละนันทินั่นแหละภาษาธรรมคือการอาศัยรู้ตัวแล้วทิ้งให้เร็วที่สุดนะฮะนี่คือด่านแรก ด่านที่สองก็จะทำควบคู่กันด่านที่สองก็ออกจากความคิดที่เป็นขยะ อ่านะครับ ให้เร็วที่สุดเท่าที่สติจะระลึกรู้ทัน เป็นการเปลี่ยนอุปนิสัยนะฮะเราเคยคิดขยงขยะคิดแม่งสารพัดเรื่องอ่ะแล้วก็พวกอารมณ์เนี่ยอารมณ์โลกโลกสารพัดเรื่อง เราต้อง เปลี่ยนอุปนิสัยตรงนี้ก่อนธรรมะไม่ใช่แบบ วิเศษวิโสหรือมีพิสดารอะไรหรอก มันคือการเปลี่ยนอนุสัย เปลี่ยนความเคยชิน ออกจากความคิดที่เป็นขยะให้เร็วที่สุดเท่าที่สติจะระลึกรู้ทันอันดับที่สาม อันดับนี้ค่อนข้างจะโหดหน่อย ออกจากความรู้สึกที่เป็นเราตัวสุดท้ายนะฮะ แต่สองตัวแรกต้องหมดกำลังลงก่อนฟังผมให้ดีนะ สำหรับพวกที่ชอบเดินหาประสบการณ์ภายในแล้วก็ฟังผมไปด้วยมันจะได้เร็วถ้าทำควบคู่กัน อ่าแต่สองตัวแรกต้องหมดกำลังลงก่อนสติสมาธิถึงจะแทงเข้ามาตื่นรู้ภายใน อ่าไม่งั้นไม่มีทางหรอก ผมบอกไปฝึกยังไงก็ไม่ได้ช้าต้องทำตามวิธีผม หลุดจากอำนาจกิเลสสามตัวนี้ได้สัตตนังเป็นอัมพฤกษ์ครับ มันจะพิการเลย มันไปไหนไม่ได้เพราะปิดประตูตีแมวครับ ลังมันจะถูก ทำลายผมจะบอกจะเจอแหล่งที่มาของมันของไอ้ นายช่างเนี่ย อ่า ผมจะบอกเลยถ้าใครทำตามวิธีของผมเนี่ย อ่าถ้าไปไม่ถึง บารมีไม่ถึงไม่สามารถที่จะหลุดด้วยตัวเองได้ก็ต้องให้อาจารย์ปลดล็อกเท่านั้นเอง นะฮะ ก็อย่างที่บอกกันแหละ แบ่งปันซึ่งกันและกันนะฮะ อ่าแต่ผมเปิดช่องทางไว้ให้แล้วคุณทำได้ผมอธิบายไว้ดีหมดแล้วธรรมะนะ คุณจบได้คุณจบเลยถ้าคุณจบไม่ได้คุณอยากให้อาจารย์เข้าไปยุ่งเรื่องพวกนี้อาจารย์ก็ต้องไปรับวิบาก การเคลียร์แบบนี้ไม่มีนะฮะผมจะบอกบนโลกใบนี้ มีผมทำหน้าที่ตรงนี้เท่านั้นคนเดียวเท่านั้นนะฮะ <coughs> เมื่อผมไล่ฐานของคุณดูแล้วอ่ะผมจะรู้ว่า ผมสามารถที่จะ ชี้เป็นชี้ตายให้ได้เลยว่าเฮ้ยคนนี้นี่ฐานแน่นพร้อมจบเลยติดอะไรบางอย่างนี่สามารถ กระชากให้หลุดได้เลยทีเดียวได้เลยก็มี นั่นคือความสามารถพิเศษนะ ผมจึงจะเพิ่มเติมก็คือ เวลามันลืมตัวหลงออกไปตามอารมณ์นะฮะ ก็กลับมา รู้ตัว อ่า อย่างมีสติที่ฐานของกายนะฮะมารู้ อยู่ที่ อ่ามายุมาก็กลับมารู้อ่ะอย่างมีสติที่ฐานของกาย <coughs> เหมือน เดิน อ่าเหมือน อยู่กับการเดินอย่างเงี้ย เดินให้มันต่อเนื่องเป็นสายนะฮะ ปฏิจจสมุปบาทอ่า เป็นสายปฏิจจสมุปบาทมันมีความสงบว่างอิสระจากความนึกคิดอารมณ์ และความรู้สึกทางกายอยู่ตรงนั้นนะฮะ ถ้า เราฝึก ฝึกสติรู้อยู่ที่ฐานของกายอย่างต่อเนื่องนะฮะ มันจะเป็นสายปฏิจจสมุปบาทมันจะมีความสงบว่างอิสระจากความนึกคิดอารมณ์และความรู้สึกทางกายอยู่ตรงนั้น คือช่องว่างในที่คับแคบนะฮะ ก่อนที่มันจะคิดจะปรุงจะแต่งขึ้นมา จุดนั้นแหละที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเฮ้ย ใครแม่งเห็นจุดนี้แล้วเห็น เห็นสัตตนังโผล่ขึ้นมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันพลิกบึ๊บเลยแต่ต้องได้สัญญา สัญญาที่เป็นสัมมาจากอาจารย์ก่อนนะต้องฟังธรรมแนวนี้ถ้าไม่มีสัญญาตัวนี้เข้าไปแล้วก็จะสงสัย มันจะข้ามไม่ได้ อ่า ผมถึงบอกให้ว่าให้เน้นฟังผมมากๆไงเวลาคุณเจอช่องว่างแล้วคุณจะได้ดวงตาเห็นธรรม ตรงนั้นคือช่องว่างในที่คับแคบมันเป็นอิสระอยู่ไม่ได้มีเราเลยผมจะบอก แต่มันไปหลง ตัวนึกคิดอยู่นั่นแหละ มันก็คิดปรุงที่จะเข้าใจ อ่าส่วนใหญ่แล้วไม่ติดที่ตัวนึกคิดปรุงอยู่ภายในอ่ะสัญญากรรมมโนกรรม สัตตนัง นะฮะ มีเราอยู่นั่นแหละ ไอ้ตัวความเป็นเราเนี่ยเราในรู้เนี่ยมันถอนยากครับ ผมจะบอกไอ้ที่ติดติดกันเยอะแยะนั่นน่ะ เก่งๆกันอยู่นั่นน่ะผมบอกเลย มันถึง ขัดแย้งในตัวเองเวลาบรรยายธรรมนะฮะคนพวกเนี้ย โอ้พูดอย่างดิบดีแหละเวลาบรรยายธรรมนี่รู้หมดเลยพูดไปพูดมาก็ขัดแย้งในสิ่งที่ตัวเองกระทำขัดแย้งในคำพูดของตัวเอง เออเพราะว่ามันมีเราอยู่ในนั้นไงธรรมะมันไม่ได้บริสุทธิ์มาตั้งแต่แรกนะครับผมบอกว่ามันไม่มีอะไร เออ รู้มันรู้ของมันเอง ไม่ต้องไปพยายามรู้อะไร เออ นะฮะไม่ต้องไปพยายามสอดส่องหาอะไรไปตั้งรู้หรอก มันรู้ในขณะที่มันกระทบในขณะที่มันไม่กระทบมันก็รู้อยู่คนยังไม่ตายอ่ะ นึกออกไหมคุณไปจับน้ำร้อนนี่มันรู้ปั๊บเลยจับน้ำเย็นมันรู้ปั๊บเลยคุณลูบหัวนี่มันรู้ปั๊บเลยคุณอยู่กับมันได้ไหมล่ะ เนี่ยคุณเขี่ยจมูกอย่างเงี้ยคุณก็รู้คุณบีบนิ้วอย่างเงี้ยคุณอยู่กับมันได้ไหม คุณเอาสติให้มันรู้ตัวต่อเนื่องอย่างเงี้ย เนี่ย ใช้ชีวิตเนี่ยแค่เนี้ย พอมีความเพลินความคิดอะไรทิ้งเลยในเวลาฟังผมก็ตั้งใจฟัง ให้มันมีสติสมาธิอยู่กับการฟัง เออก็ฟังแล้วก็โน้มเข้ามาดูตามในสิ่งที่ผมพูด ก็ผมชูโรงไว้อยู่แล้วมันไม่เคยมีอะไรหรอกคิดปรุงออกไปทั้งนั้นแหละมันออกไปจากจิตเนี่ยจิตมันคดโกงเป็นมายานะฮะ เอออย่าไปหลงจิตนะครับ มันไม่มีหรอกจิตไม่เกิดไม่ดับ เออจิต ไม่ปรุงแต่งไม่มีหรอก สมมุติทั้งนั้นแหละที่เล่าเล่าสมมุติแม้กระทั่งผมเล่ามานี่ก็เป็นเรื่องสมมุติหมดเลยปรุงแต่งขึ้นมาทั้งนั้นอ่ะ ธรรมะมันไม่มีภาษาบอกภาษาพูดมันปรุงไม่ได้มันต้องรู้เฉพาะตน เขาต้องชี้กันปัจจุบันชี้กันตรงนั้นเลย ถ้ายังสอนเนี่ยก็ทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้มัน เดี๋ยวคุณก็ถามอีกเอ๊ะหนูต้องรักษาอย่างนั้นอย่างนั้นแหละคุณหยิบ อ่าคุณหลงไปแล้ว หยิบเอาอดีตขึ้นมาอยากจะ เอามาเล่าอยากจะถามอยากจะข้อสงสัยในขณะที่คุณสงสัยคุณอยากจะหาคำถามนั่นแหละ คุณไม่รู้ตัวคุณหลงไปแล้ว เออเพราะฉะนั้นเนี่ยในขณะที่คุณรู้ตัวอยู่มันไม่มีคำพูดภาษานะคุณรู้ไหมคุณรู้ไหมแยกให้ออก แล้วคุณจะคิดอะไร ตรงนี้หลักสำคัญของผม แล้วมันมีอารมณ์ความเพลินอะไรเนี่ยทิ้งเคลียร์ เออไม่ใช่เดี๋ยวก็กังวลเรื่องลูกเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องหนี้เรื่องสินวางให้หมดต้องดับที่ตัวเองนะฮะธรรมะ เออต้องตัดขาดที่เยื่อตัวเองไม่ใช่ไปห่วงคนนู้นคนนี้ไปโหสิกรรม ไปขมากรรมไปทำพิธีกรรมตรงนู้นตรงนี้ ไป ทำบุญทำกฐินทำผ้าป่าไปทำสังฆทานเนี่ยนะผมบอกเลย อันนี้มันไม่ไม่มีทางหรอกที่คุณจะหลุดพ้น คุณไปสร้างความผูกพัน เออ มันต้องดับที่ตัวเรามันยังมีผู้ไปให้ผู้ไปแบ่งปันอยู่ตรงนั้นน่ะ มันจะจบได้ไงธรรมะมันต้องจบที่ตัวเอง ตัดภพชาติที่ตัวเองภพมันอยู่ข้างในจิตในใจเราเนี่ย เออเดี๋ยวกรรมทั้งหมดมันจะขาดสะบั้นไปเอง เออยมทูตหาเราไม่เจอ นะฮะ ไม่ใช่อ่ะเอะอะก็โอ้ทำพิธีกรรมนู่นกับนี่สวดมนต์มากๆเดินจงกรมมากๆนั่งสมาธิมากๆบ้าบอคอแตก สอนกันให้เข้าใจฟังธรรมะแบบอะไรไม่รู้ ปรุงแต่งกันทั้งนั้นแหละผมบอกไม่มีอะไรมาก เออสามด่านแรกอ่ะ ผมบอกอ่ะสามตัวเนี่ย อารมณ์ความคิดความเป็นเรา แต่มันค่อนข้างยากหน่อยนะต้องเจอครูบาอาจารย์ระดับ ต้องระดับระดับผมนะมาอธิบายแบบอย่างแจ่มแจ้งนะฮะ ตรงเนี้ย เพราะผมจะไม่สอนผมจะไม่ สอนออกนอกลู่นอกทางผมจะตบเข้าในอย่างเดียวจะไม่มีพิธีกรรมมีความพิสดาร มีคุณวิเศษมีปาฏิหาริย์เข้ามาผสมในธรรมะที่ผมสอนฮะ ผมสอนแบบธรรมดาธรรมดา เป็นความเป็นธรรมดาเพราะพระพุทธเจ้าตัวจริงของท่านแล้วไม่ได้วิเศษไม่ได้เหาะเหินเดินอากาศได้ไม่ได้มีคุณวิเศษอะไรเลย ผมจะบอก พระองค์ไม่ได้มีความพิสดารอะไรเลยเป็นมนุษย์เหมือนเราแล้วไม่ได้ไปเทศสอนเทวดงเทวดาอย่างที่เขาเขียนในตำราหรอก ไอ้พวกนั้นมันกำลังแบ่งแยกมันสร้างให้พระพุทธเจ้า ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่ามันเป็นนักบวชไง เออมันอาศัยตรงนั้นเพื่อจะหาลาภสักการะไง อ่าเพราะคนนับถือพระพุทธเจ้าเยอะ แต่คำสอนไม่มี คำสอนไปสอนแบบพราหมณ์ เห็นไหม สร้างตามวัดตามวาสร้างอะไรอ่ะ ไอ้ เจ้าแม่การุณพระศิวะอะไรนู่นมันสร้างไว้ใหญ่กว่าพระพุทธเจ้าอีก ก็เห็นเห็นกันอยู่ นั่นแหละ สมมุติกันขึ้นมาสมมุติจนหลง ฮะธรรมะก็สมมุติกันจนหลงทางไปหมดเลยผมบอกมันไม่มีอะไร พวกคุณไม่เข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันเริ่มต้นจากความไม่มีนี่แหละแต่เราอ่ะไม่มีใครสอนเราถอยกลับมาให้สุดจุดให้เป็นเห็นได้ได้ไง มันเกิดไปแล้ว เออมันปรุงออกไปแล้ว พอปรุงออกไปแล้วมันก็เกิดการสืบต่อเกิดเป็น กระแสกรรมขึ้นมากลายเป็นพลังงานวนเวียนว่ายตายเกิดสืบต่อไปข้างหน้าอย่างเดียวหมุนวนไปข้างหน้าอย่างเดียวผมสอนให้ถอยกลับมาหาต้นกำเนิดของมัน ว่าทุกอย่างมันเกิดไปจากไหนเหตุปัจจัยตรงเนี้ย ดับที่เหตุนะฮะ เมื่อถอยจนสุดแล้วคุณจะเห็นเหตุแห่งการเกิด เมื่อคุณเห็นแล้วคุณถึงจะนั่งหัวเราะ คุณ คนที่เดินมาทางผมเนี่ยเขาจะบอกเลยเสียงเดียวกันเลยว่ามันไม่เคยมีอะไรอาจารย์ไม่ต้องไปพูดหรอกเลยจิตเดิมแท้จิตบ้าบอคอแตกที่พงนิพพานไม่ต้องเอามาเล่าเลยมันไม่มีอะไร ทุกอย่างเป็นเรื่องปรุงแต่งถ้าเราเข้าใจจุดนี้แล้ว มันจบ หมดสิ้นมันไม่มีอะไรไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างธรรมะไม่ต้องรู้อะไรเลยไม่ได้รู้อะไรเลยมันผมเนี่ย เนี่ยผมเกิดไอเดียขึ้นมาผมก็มาสอนธรรมะแค่นั้นแหละและเป็นสตอรี่ที่สร้างขึ้นมาอุปโลกขึ้นมา เนี่ยคุยไปแล้วก็จบจบไม่ได้มายึดติดไม่ต้องเอามานั่น ใช้ในปัจจุบันแล้วก็ทิ้งเลย แค่นั้นเองไม่มีความจำ ธรรมะไม่เคยรู้อะไรเนี่ยไม่รู้อะไรไม่จำอะไรเลยผมอะผมบอกเลยใช้ชีวิตแบบ แค่ถ้อยทีค่อยอาศัยไปฮะ เออ ไม่ได้มีความคิดในหัวสมองเลย เออไม่ได้จำอะไรไว้เลยไม่ต้องมีการวางแผน เออ ไม่มีไม่มีเครียด แล้วไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์นะจะบอกแม่งโคตรฉลาดเนี่ยเวลาใช้ความคิดกับการกับงานเนี่ย ที่ต้องใช้เนี่ยมันมีประสิทธิภาพนะฮะแล้วมันฉลาดมันเร็วไอ้พวกเนี้ย อ่าผมจะบอก นั่นแหละ พวกคุณยังไม่เข้าใจธรรมะคุณแสวงหาความวิเศษ เออหลวงปู่หลวงตาก็มักจะพูดเรื่องธรรมะเนี่ยโอ้พิสดาร ไอ้ห่าแค่บรรลุโสดาบันเฉยๆแผ่นดินถล่มแผ่นดินสะเทือน ทำกับมันยิ่งใหญ่มโหฬารนี่ผมบอกว่าธรรมะเป็นเรื่องธรรมดามันทำให้คนชาวบ้านนี่เข้าไม่ถึงธรรมก็เพราะอย่างนี้แหละ ก็เพราะมันพิสดารนี่แหละ มันต้อง อะไรก็สุดโต่งอะไรก็โอ้โหต้องเด็ดเดี่ยวต้องเก่งกว่าเขา เขาเรียกสันโดษในใจนี่นี่นี่ เออธรรมะ มันต้องมีผู้รู้มาสอนมาอธิบายครับ เออผู้รู้คนนั้นต้องรู้จริงด้วยรู้แจ้งเห็นจริงแล้วมีบารมีที่จะสอนคนได้ ไม่ใช่กะโหลกกะลาอะไร มาสอนสเปะสปะไปพวกคุณก็ไม่หลงอ่ะแต่แบบนั้นอ่ะคนมันชอบ ผมบอกว่าธรรมะผมมันเป็นธรรมะปิด นะฮะ เฉพาะเขาโคนั่นน่ะ เออมันเลยเป็นธรรมะที่เดินไปเรียบๆเครื่องดีเซลไง ผมจะบอก มันแรงปลาย อ่าแน่นแน่นทีหลัง <coughs> นั่นแหละครับ ผมต้องบอกว่าเนี่ย สอนกันไม่จบหรอกธรรมะคุณไปปฏิบัติยังไงก็ไม่จบ นะฮะ เพราะมันเป็นเรื่องปรุงแต่งหมดเลยนะครับ ต่อให้เล่าให้แสดงทำชั้นเลิศขนาดไหนมาอธิบายมาพูดเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์คุณต้องเห็นผมถึงขยายความไว้ให้เห็นตามให้รู้ตามไง ถ้ารู้ไม่ได้ไม่สามารถเข้าใจได้ก็ต้องให้อาจารย์ ปลดล็อกให้ ก็สงเคราะห์อาจารย์อาจารย์ก็ ผมบอกตรงเลย คือผมพูดหลายคลิปแล้วผมบอกว่าผมอะ สอนธรรมะเลี้ยงชีพใครจะมองยังไงก็ช่างเป็นอาชีพหนึ่ง นะฮะไม่ผิดด้วย อืม การสอนธรรมะเลี้ยงชีพก็เหมือนพระไปบวช บิณฑบาตก็เลี้ยงชีพผมก็สอนธรรมะเลี้ยงชีพ แล้วธรรมะของผมเนี่ยผมก็ให้โดย โดยตรงอยู่แล้วเวลาผมช่วยปลดล็อกเนี่ยโอเค อ่าผมก็ต้องเอาไปรับพลังงานทั้งหมดเพราะมันไม่มีใครทำได้หรอก อ่า <coughs> นี่ไงฮะ <coughs> มันก็ต้องเกื้อหนุนกันไปตาม ตามแบบฉบับมันจะมีใครมามาทำให้คุณเรื่องแบบเนี้ย ผมช่วยลูกศิษย์มาเยอะแล้ววนๆกันมาเนี่ย เขาก็ไม่มีขัดคนที่เขาเห็นคุณค่าตรงเนี้ยเขาไม่เขาไม่มีราคาหรอกครับเขาจะเห็นว่าโอ้ ต่อให้มีพันล้านเขาก็สละให้ได้ถ้ามันพ้นทุกข์ได้จริง ผมบอก คนกะโหลกกะลานั่นแหละไม่เข้าใจ บางคนก็มาว่าผมเออว่ากันเรื่องของคุณ ผมไม่สนใจหรอกมึงไม่ได้มาหาเลี้ยงกู เออ กูไม่มีคน support กูต้องนี่ไง สอนธรรมะคนที่เข้ามาฟังคลิปผมนะบางคนเนี่ย เขาพอมาฟังปุ๊บเขาเปลี่ยนรูปแบบเขาทำให้เขาหยุดกับตัวเองได้เขาเห็นคุณค่าเขาก็ทำบุญกับผม ถูกไหมฮะ ทำบุญกับอาจารย์โดยที่เขายังไม่คุยกับผมก็มีบางคนอ่ะนั่นแหละครับเป็นการเขาเปิด ทำบุญกับผมผมก็เห็นเออเห็นความสำคัญเขาเนี่ยเขามีจิตใจที่มีความเอื้อเฟื้อแผ่เราก็อยากจะสอนเขาฮะ เราก็อยากจะแบ่งปันเขาเหมือนกัน นึกออกไหมฮะนี่คือความที่เขาสละออก เออ ใครที่สละออกเราก็ต้องแบ่งปันสิฮะเราก็ต้องช่วยสิฮะเกื้อหนุนกันนะ เรามีความรู้ตรงนี้ เออแล้วก็แบ่งปันต่างคนต่างเอื้ออาศัยซึ่งกันและกันครับบนโลกใบนี้มันต้องอยู่กันแบบนี้นะฮะ เออ ผมก็ทำหน้าที่ตรงนี้ไปผมก็ได้เอา อ่าปัจจัยทั้งหลายมาดูแลตัวเอง เออปัจจัยสี่ตัวเองสุขภาพร่างกายใช่ไหมครับมันผิดไหมผมถาม ผมว่ามันมันไม่ผิดนะฮะ นะครับไอ้ตรงเนี้ย <coughs> ผมจึงมาชี้แจงหน่อยนึง อ่าบางคนไม่เข้าใจ เออ เออเพราะว่าผมทำคลิปอ่ะแบบ การกุศลอ่ะเยอะแยะคนที่ฟังหลุดก็เยอะแยะ ทุกคนก็เวลาเขาฟังเข้าใจแล้วเขาก็ทำบุญกับผม จะมากจะน้อยก็อยู่ที่ใจเขาถ้าเขาเห็นความสำคัญ เขาจะสนับสนุนอาจารย์ให้เพิ่มเติมตรงไหนก็ถือว่าเป็นเป็นอานิสงส์ใหญ่นะฮะ เพราะว่าการช่วยเป็นสะพานบุญให้คนพ้นทุกข์เนี่ยเชื่อมต่อกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์มีสติปัญญามีความรู้รอบตรงเนี้ยแล้วมีคนมา support เนี่ยธรรมะพระพุทธเจ้ามันจะได้ขยายความขยายตัวออกไปฮะ จะได้กลบเปลือกฮะเพราะยุคนี้มันเหมาะ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องการความร่วมมือ จากลูกศิษย์ลูกหาถูกไหมฮะ เออลำพังผมมัน ต้นทุนชีวิตต่ำอ่ะมันไม่ได้เป็นเศรษฐีเป็นกษัตริย์เป็นอะไรที่จะมีทรัพย์ มามามาบรรลุมาหนุนตัวเองใช่ไหมฮะ เออมันมีแต่ใจ เท่านั้นเองมีความที่เมตตาอยากจะช่วยเท่านั้นเองแต่เราจะไปเบียดเบียนตัวเองได้ไงฮะเราก็ต้องดูแล support ตัวเองด้วย ถูกไหม มันเป็นเรื่องแค่นี้เองธรรมะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยฮะ เออ เดินทางเส้นนี้ผมบอกว่าเดินง่ายที่สุดถ้าใครเขาฟังผมแล้วบอกว่าโอ๊ยฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยแสดงว่าคุณนี่มันโคตร double โง่เลย เออ ไม่ฟังที่อื่นไม่รู้เรื่องหรอกผมพูดได้ง่ายที่สุดแล้วแล้วผมอธิบายเป็นจุดๆอย่างดีที่สุดเลยธรรมะ ก็มันไม่มีอะไรตั้งแต่แรกกับมึงคิดเองขึ้นมาเอง แค่นั้นเองมันไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกแต่การที่มึงจะเห็นความคิดมันเป็นเรื่องแม่งโคตรเทพเลยมันต้องตามฟัง ต้องตามฟังครูบาอาจารย์ ต้องยอมหมดจิตหมดใจไม่งั้นเห็นไม่ได้ตัวเนี้ยเดี๋ยวจะชี้เห็นตัวสัญญามันโผล่ขึ้นมาเลย มันต้องเปิดใจทั้งหมดไง ผมถึงบอกว่า สัญญากรรมมโนกรรมหรือสัตตนังหรือนายช่างเนี่ยมันเห็นยาก ที่สอนสอนกันอยู่นั่นน่ะมันเราเรื่องปรุงแต่งไปสอนให้เข้าใจปรุงแต่ง เรื่องสมาธิไปสอนให้นั่งสงบหรอก ผมบอกเลยมันยาก การที่จะพัฒนา สติปัญญาไปถึงขั้นสูงสุดมันเป็นเรื่องยากนะครับ อืม มันต้องมีผู้รู้จริง และผมมีความสามารถในด้านนี้ ฮะเพราะว่าผมประสบการณ์ตรงนี้ผมแน่นแล้วผมทำมาเยอะแล้วไม่ใช่ว่า ผมทำมาแค่นี้ผมถึงกล้าออกมาประกาศทำไงกล้าที่จะมายืนยันกล้าที่จะมาช่วยคน อ่า นี่แหละครับ <coughs> ถ้าใครเห็นประโยชน์ตรงเนี้ยเข้ามาสนับสนุนอาจารย์เลยส่งเสริมนะฮะอย่าปล่อยให้เวลามันเสียไป คุณยังอยู่ในโลกอยู่สิ่งที่คุณกระทำมาเนี่ย ธรรมะตัวเนี้ยมันเป็นธรรมชั้นสูงแล้วมันจะจัดสรรมันจะมันจะทำให้ อ่าการดำเนินชีวิตของคุณราบรื่นดี ผมจะบอกมันคุมหมดเลย มันเป็นธรรมแท้นะฮะ โอเคคลิปนี้ ไม่มีอะไรมาก ก็น่าจะเกริ่นนำไปแค่นี้เป็นเรื่องของการปฏิบัติ ไม่ใช่การปฏิบัติหรอกก็คือการหาประสบการณ์เพิ่มเติมจากการฟังผมเสริมต่อ อ่าทำทั้งสองทางอ่ะ ต่อเนื่องอ่ะมันจะไปได้เร็ว ผมก็เอามาแนะไว้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปกับคุณกันธนัท ไว้ก่อนที่เธอจะกลับ แล้วก็เดี๋ยวผมลงในนี้แล้วเวลาเธอทำคลิปแล้วก็จะได้เข้าไป ติดตามเธอบ้างอ่าเข้าไปส่งเสริมกันฮะเธอก็รู้แจ้งเห็นจริงฮะแล้วก็ สามารถที่จะ อธิบายเรื่องพวกนี้ได้เยอะเข้าใจมันลึกซึ้งอ่ะ แล้วก็ช่วยอุดหนุนเธอเผื่อเผื่อเธอไปอยู่ ต่างจังหวัดก็อาจจะทำอะไรขายก็เราเป็นแรงส่งเสริมกันสายบุญนะฮะ นะครับเราก็ส่งเสริมกันตรงนี้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ครับดีกว่าเราไปซื้อของนายทุน อันไหนที่เราซื้อกันได้ก็ช่วยช่วยกันครับส่งเสริมกัน อ่าใครเห็นความสำคัญอยากจะทำบุญอยากจะร่วมบุญกันนั้นคือ ตรงนี้มันเป็นจิตใต้สำนึกของคุณฮะมันเป็นเรื่องของความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามีมากๆยิ่งดียิ่งเป็นมงคลแก่ชีวิตนะฮะโอเคครับคลิปนี้อาจารย์วิทย์ หรือผมออิสระขอจบแค่นี้แล้วก็ผมก็ยังรับปลดล็อกทั่วราชอาณาจักรนะครับใครที่ปฏิบัติวนมา อ่าเหมือนเหมือนจะจบแต่มันไม่จบ มันก็ยังมีเรามีเราอยู่เนี่ยมาที่นี่ที่เดียวเดี๋ยวจะเคลียร์ให้หลุด โอเคนะครับแล้วก็เบอร์โทรของอาจารย์ก็ ยังไม่ได้บอกเบอร์ลูกศิษย์เลยก็ยังไม่ได้ถามเขา ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่ เหมือนเดิมอยู่ก็โอเค ติดต่อได้ ทางไลน์นะฮะ ถ้าโทรบางทีผมก็สุขภาพผม ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมคุยนานไม่ได้ใครที่จะสอบถามธรรมะก็ พิมพ์พิมพ์มาไว้ผมแก้ตรงไหนได้ผมก็จะแนะนำไปถ้าอยากให้ผมพูดเต็มสูบ ก็คุณก็ต้องเห็นใจอาจารย์บ้างอาจารย์ก็ต้องใช้พลัง เยอะแล้วก็ต้องอาจารย์ก็มีลูกศิษย์ลูกหาหลายคน คือคนอ่ะเราต้องรู้จักแบ่งปันนะฮะ ธรรมะเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะฮะ คุณจะหาคนที่เขาแจ้งแล้วคุณได้สนทนาธรรมกับเขาเนี่ยให้เขาเคลียร์ภายในให้นี่มันเป็นเรื่องที่แบบ มันเกิดตายอีกชาติตายอีกชาติมันก็ยังไม่เจอนะฮะ โอเค พูดยืดยาวเสียเวลาเอาแค่นี้แหละงั้นก็สาธุครับสวัสดีครับ